สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่กำลังทดลองเรียนวิชานี้นะคะ วิชา TGAT and A-Level ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษ โอเค เราจะเริ่มที่ข้อสอบที่เป็น reading กันก่อนดีกว่านะคะ เพราะเชื่อว่าข้อสอบที่เป็น conversation ทั้ง TGAT แล้วก็ A-Level เนี่ยจะยังไม่ได้ยากมากนะ มันจะเริ่มทวีความยากเมื่ออยู่ในข้อสอบ reading นะคะ ข้อสอบ reading เนี่ยมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันเนาะ ข้อสอบ reading แบบแรกก็คือเป็นข้อสอบ reading ที่ถามแล้วก็ตอบ ถามแล้วก็ตอบนะคะ อันที่ 2 คือเป็นข้อสอบ reading ที่มี passage มาให้ 1 passage แบบนี้เลย แบบตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วประโยคเนี่ยมันก็จะแหว่ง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 ไปใน passage มันแหว่งไปเพราะมันไม่ได้เติมเต็มแล้วนะคะพอมันไม่ได้เติมเต็มเรานั่นแหละคือหน้าที่ที่เราจะต้องไปเติมให้เต็มใน passage ต่างๆเนาะทีนี้เวลาเราเจอโจทย์เนี่ย เวลาเราเจอโจทย์ทั้งหมดให้ดูภาพรวมก่อนเนาะ ให้ดูภาพรวมก่อนว่าโจทย์ทั้งหมดนั้นเป็นยังไงบ้าง พอดูแล้วปุ๊บเรารู้แล้วล่ะว่ามันมีสิ่งที่หายไปในข้อ 31 33 ใช่ไหมคะ ที่เราต้องเติมให้มันเต็ม นั่นแหละเราเรียกมันว่าข้อสอบที่เป็น text completion เนาะเนี่ยเรียกว่า text completion ก็คือข้อสอบแบบนี้แหละเนาะโอเค ทีนี้หรือบางครั้งเราก็เรียกมันว่าข้อสอบที่เป็นวัด writing เหมือนกันนะ จริงๆแล้วก็คือวัด writing นั่นแหละ วัดว่า แต่ว่า writing อันเนี้ยเราไปซ่อนอยู่ใน reading เพราะว่าเราจะ writing ได้ไง เราก็ต้องรู้ว่าความหมายมันไปในทิศทางเดียวกัน ถูกไหมคะ เราถึงจะเอาเลือกไปเติมได้เนาะแค่ว่า GAT ของเก่ามันแยกออกมาเป็น writing ชัดเจนว่า skill นี้ แต่พอเป็น TGAT อันใหม่ มันเอา writing อันนี้ไปซ่อนอยู่ใน TGAT อันใหม่เท่านั้นเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันบังคับให้เราอ่าน แล้วก็ดูโครงสร้างอยู่ดีนะคะ โอเค พอเราไปดูเสร็จปุ๊บเราเห็นทั้งหมดแล้วนะคะของ passage ก็คือมันแหว่งไปอยู่ 2 ที่ข้อ 31 ข้อ 33 เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราต้องใช้ meaning เข้ามาช่วยหรือการแปลนั่นแหละ ทีนี้เราเห็นแวบหนึ่งค่ะ ตัวหนาๆว่า aggregate พอมีคำว่า aggregate ปุ๊บ นั่นหมายความว่า เอเราน่าจะตัวหนาๆแล้วเราน่าจะรู้แหละว่า aggregate นี้น่าจะถามคำศัพท์ถูกไหมคะ น่าจะถามคำศัพท์แน่ๆเลย โอเค นั่นคือส่วนของคำศัพท์ ถ้าเราตัวหนาๆเราตอบได้เราก็ไปตอบเนาะ แต่ถ้าไม่ได้เราก็ดูเนื้อหาใน context ที่เขาให้มาก่อนได้ โอเค เมื่อเราดูรวมๆแล้วปุ๊บ เรารู้สึกว่าทำยังไงดี วิธีการที่หนึ่งเลยคืออ่านตั้งแต่ต้นต้นจนจบเลย อ่านตั้งแต่ given ไปจนถึงยุโรปเลย บางคนบอกโหครูขาต้องอ่านหมดเลยเหรอคะ ใช่ บางทีต้องอ่านหมดเลยเนาะ แต่ถ้าเรียนกับครูเปรี้ยว ครูเปรี้ยวจะให้เราอ่าน choice ก่อนเนาะ อ่าน choice ก่อน อ่าน choice ข้อนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะอะไรทำไมต้องอ่าน choice ก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่าในแต่ละ choice ที่เราจะต้องเอาไปเติมเนี่ย มันมีความหมายไปด้วยกันแล้วหรือไปด้วยกันแล้วหรือเปล่า เหมือนเราสร้างสเปคก่อนว่า อ๋อ ข้อที่ 1 มันแปลว่าอะไร ข้อที่ 2 แปลว่าอะไร 3 4 5 แปลว่าอะไร เสร็จแล้วเราขึ้นไปอ่านจากโจทย์ เราจะพอรู้ว่าข้อใดมันไม่ใช่อ่ะ เราจะรู้โดยที่ อ๋อ เรื่องนี้ประโยคนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับบริบทรอบๆของข้อ 31 แบบนี้ค่ะ โอเคไหมคะ อ่ะ ไปลองไปดูกันข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้เราเติมช่องว่างให้สมบูรณ์ให้เรา complete มันใช่ไหมคะ ด้วย phrases ด้วยวลีที่ดีที่สุดด้วยนะ เขาบอกเราว่าข้อที่ 1 ไปดูข้อที่ 1 กันข้อที่ 1 เขาบอกว่าอะไร ข้อที่ 1 เขาบอกว่า fill the lucrative role คำว่า lucrative หมายถึงกำไรเนาะหมายถึงกำไร เขาบอกว่าให้เราเติมบทบาทของสิ่งที่มีกำไรเข้าไป นี่คือกำไร แสดงว่าข้อความที่ 1 เชิงบวกแน่นอน ข้อ 1 เชิงบวกแน่นอน เขียนไปโตๆเลยเลยอะเมื่อกี้เล็กไปเนาะเอาตัวโตๆเลย โอเค ข้อที่ 2 gain คำว่า gain แปลว่าได้รับ เขาบอกว่า gain more profit ได้รับกำไรมากขึ้นจากอะไรก็ตามที่เขา produce ที่เขาผลิตขึ้น แสดงว่าทำกำไรถูกต้องปะก็ใส่บวกเข้าไป ข้อ 3 each largely unprofitable คำว่า profitable ก็แปลว่ากำไรถูกไหม แต่ใส่ un เข้าไป ก็ไม่น่าว่าจะแปลได้กำไรแล้วไหมเออ ไม่ได้กำไร ไม่มีกำไร ไม่มีกำไรละ ต่อไปข้อ 4 adheres adheres หมายถึงติดหรือแนบ หรือแม้กระทั่งมันแปลว่าปฏิบัติตามก็ได้เนาะ อย่างข้อนี้น่าจะแปลว่าปฏิบัติตาม เขาบอกว่าปฏิบัติตาม strictly อย่างเข้มงวดเลย ในเรื่องของอะไร practicing ก็คือแผนปฏิบัติใช่ไหมคะ หรือการลงมือปฏิบัติ farming คือการเพาะปลูกถูกไหมecological คือระบบนิเวศ ก็คือว่ามีการปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดเลยในการปฏิบัติตามการเพาะปลูกเชิงระบบนิเวศเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดมันก็น่าจะบวกใช่ไหมเอ๊ะลืมใส่โทนไปข้อ 3 โทนลบแน่นอน เพราะว่ามันพูดมันไม่ได้กำไรถูกไหมคะ ต่อไปข้อ 5 เขาบอกว่า rely on อ่ะสักหน่อย rely on แปลว่าพึ่งพาหรือพึ่งพิงมันมีเพื่อนของมันอยู่นะ rely on ถ้ายังไม่ผันก็จะเป็น re แล้วก็ ly เนาะ rely on count on แล้วก็ depend on แปลว่าพึ่งพาหรือแปลว่าขึ้นอยู่กับก็ได้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าอะไร rely on พึ่งพากับ cheap labor ก็คือแรงงานราคาถูกเพื่อที่จะ to thrive เพื่อที่จะให้ได้กำไรมากขึ้นเนาะคำว่า thrive หมายถึงให้เติบโตก็ได้ หมายถึง grow ก็ได้เพื่อให้มันเติบโตไป เพราะฉะนั้นเชิงบวกแน่นอนถูกต้องไหมคะ ไปดูกันเพื่อเช็คว่าเราควรจะใช้เชิงลบหรือเชิงบวกดี ถ้าเราแปลแล้วมันต้องเป็นเชิงลบเราตอบข้อ 3 แน่นอน แต่ถ้าเป็นเชิงบวกเราค่อยมาดูdetail กันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าต้องใช้อะไรเนาะอ่ะไปดูข้อ 31จำเป็นต้องอ่านแล้วค่ะทีนี้ เขาบอกว่า given the plight คำว่า plight หมายถึง crisis วิกฤตนั่นเอง เขาบอกว่าในทุกวันนี้มันมีวิกฤตของ farmer ของ coffee farmer ของชาวนาที่ปลูกกาแฟใช่ไหมคะ เขาบอกว่า one might assume มันคงจะมีหนึ่งสิ่งแหละที่เป็นวิกฤตเนี่ยที่เราสามารถที่จะ assume ที่จะสันนิษฐานได้ว่ามันก็คือ the coffee business ก็คือธุรกิจของกาแฟเนี่ยมันอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เราขึ้นต้นว่า crisis หรือวิกฤตขึ้นมาขนาดนี้ความหมายในประโยคนี้มันยังอยู่ประโยคเดิมถูกไหมคะมันไม่มีคำว่า but ไม่มีคำว่า however มาให้กวนใจว่ามันขัดแย้งกัน มันยังคงอยู่ในประโยคเดิม แสดงว่าข้อความมันคงอาจจะต้องเป็นในโทนเดียวกันว่าเป็นวิกฤตหรือเป็นอะไรที่มันไม่ดีถูกต้องปะอ่ะพออ่านต่อเขาบอก perhaps บางทีแล้วเนี่ยเขาบอกว่า plague เขาบอกว่ามันจะมีการระบาดขึ้นมาเนาะ plague ก็คือระบาดมันแปลว่าโรคระบาดก็ได้ หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ดีเนี่ย มันบอกว่าอะไรคะ เกิดขึ้นโดย razor thin margin คำว่า margin หมายถึงกำไรนะกำไรหมายถึงกำไรหรือหมายถึงสิ่งที่พูดถึงตัวเงินเป็นหลัก ไม่ได้พูดถึงตัวคนเป็นหลัก พูดถึงตัวเงินนะคะ thin ก็บางใช่ไหม razor ก็ใบมีดโกนเขาบอกว่ามันสิ่งนี้มันถูกทำให้เกิดขึ้นหรือมันระบาดไปทั่วเลย โดยกำไรที่มันเล็กน้อยมันเหมือนกับเท่ากับใบมีดโกนเองมันน้อยเหลือเกิน and floundering floundering หมายถึงไม่สม่ำเสมอนะไม่สม่ำเสมอ ไม่สม่ำเสมอเอาภาษาไทยเดี๋ยวนะคะ โอเค ไม่สม่ำเสมอ แบบนี้ demand คือความต้องการ ความต้องการที่ไม่สม่ำเสมอ แสดงว่าในโทนนี้มันต้องเป็นเครื่องหมายลบและโทนลบแน่นอน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกได้เลยค่ะ ว่าโทนลบมีข้อเดียวที่เข้ารอบค่ะ